ชาวพุทธได้มาประชุม ที่มูลนิธิส่งเสริมและคุ้มครองพระพุทธศาสนา โดยมี ซ้อลัดดาวัน
ปวินชัย
ประวิณชัย ซ้อลัดดานะ ประวิณชัย
ลดาวัลย์ค่ะ
เจริญพร ก็ เราห่วงใยพระพุทธศาสนานะฮะ องค์กรชาวพุทธนะฮะประชาชน ทุกส่วนมาประชุมกันวันนี้ เนื่องจากพระพุทธศาสนาเราถูกรุกรานถูกคุกคาม จากลัทธิความเชื่อต่างศาสนาทุกรูปแบบนะฮะทั้งลุกรานทั้งทางกฎหมายทางการปกครองทางเศรษฐกิจ และการใช้สื่อสารมวลชนโจมตีพระสงฆ์โจมตีความคิดความเชื่อวัฒนธรรมประเพณีของเรา ฉะนั้นด้วยความรักความห่วงใยวันนี้เรามาประชุมกันเพื่อ หาแนวทางในการที่จะปกป้องรักษา ความเป็นคนไทย ความเป็นเมืองพุทธ ความเป็น อิสระเสรีภาพในวิถีชีวิตของคนเรา ของคนไทยเรา ก็วันนี้เราฝาก ข่าวกิจกรรมของมูลนิธิส่งเสริมและคุ้มครองพุทธศาสนาไปสู่ท่านทั้งหลาย เราจะทำงานร่วมกัน นะเราจะสื่อสารถึงกันนะในโอกาสต่อๆไป วันนี้ขอ ความรักความเมตตาธรรม ความดีงามจงแผ่ไพศาล มุ่งมั่นถึงจิตใจของพวกเราที่เข้มแข็งและทุกท่านที่รับชมให้มีความสุขกายสุขใจเจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นไปเจริญพร
สาธุ